โอ้โห
อันนี้ฟันอะไร
อันนี้พี่สมบัติเรา อีกดอกหนึ่งนะครับโอ้โหฮอตจริงๆ โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
อยาก ดังเนี่ยไปได้เยอะเลย ไม่ต้องเยอะเลยใช่ไหมกดอย่างนั้นใช่ไหม
ตรงนี้
อัดยาวไปเลยพี่
หัวขาด
โอ้ไม่ขาดให้มันขาดไปเลยพี่
อย่าให้
ค่ะ
ปาราคานะ
อย่าให้ขาด
เอางี้ดีกว่าขาดไม่ว่าพังไม่คิดตังค์
เฮ้ยไม่ได้
เอาให้มันได้ตัว
เขาบอกว่าทนนักหนารุ่นนี้นี่
ร้อนแล้วอ่ะ
ไม่มีพังไม่มีพังครับ
มันร้อนแล้วนะเนี่ย
อัดไปเลยพี่ยาวไปเลยพังไม่ว่าเอางี้ดีกว่า
เอา
มีวัยรุ่นแซวครับมีวัยรุ่นแซวเดี๋ยวดูหน้าหน่อยดิใครแซว ดูหน้าวัยรุ่นหน่อยดิอ๋อไม่วัยรุ่นแล้วครับ
ฟังไว้ว่า
นี่ครับของพี่พงศ์อีกตัวหนึ่ง
คนเชียร์บอกว่าพังไม่ว่า
โอ้โห
มาแล้วเลย
ของพี่พงศ์นี่ดู action คัน
ไม่เป็นตัวว่า
หลบหน่อยครับหลบหน่อยพี่อู๋นั่งไปเลยพี่อู๋นั่งเลย
เราจะถ่ายเกียร์ให้แค่นี้ ฮะ รถ
มานั่งก่อน
เอาโอ้โหพี่
เออทำไมหรอ
มีแอคมีพักยกด้วยนะโอ้โหสู้ตายสู้ตาย
เฮ้ยกินด้วยอ่ะ
ดูปลายคันดูปลายคัน
ไปแล้วเหรอ เด้อ
ออโต้ออโต้ครับ
ขาดไปแล้วมั้ง
สบายจริงๆนะครับรุ่นนี้นี่
วันนี้ใช้แค่นิ้วจิ้มจิ้มพอแล้ว
อ๋อแค่นิ้วจิ้มนะแค่นิ้วจิ้ม
จิ้มจิ้มแค่นี้ขึ้นลงลงแค่นี้
โหจิ้มจิเลยนะ
จิ้มจิ้มขึ้นลงลงแค่นี้พอแล้ว
โอเค ทนจริงๆครับรุ่นนี้ อัดยาวไปเลยพี่ พังไม่คิดตังค์ครับรุ่นนี้พังไม่คิดตังค์
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่เดี๋ ยวของโกดเดี๋ยวพังไว้ที่ทางนี้
เอาต่อเลยพี่ต่อเลย
เหลือเท่าไหร่อะ100โอ้ย140กว่าแล้ว อีกเยอะเลย140กว่าเนี่ย รุดเหรอพี่พงษ์ โอ้ยอย่างนี้ไม่ต้องตื่นเต้นเลยนะปล่อยมันนี้ให้มันใช่ถ้าจริงๆแบบนี้ปล่อยให้มันเหนื่อยมันอะไรนะ
ปล่อยมัน
คันนี้เข้าหินมาแล้วครับ
เดี๋ยวมันก็สู้เราไม่ได้มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเนี่ย
พี่พงชัย
ไม่ต้องไปแบบว่าบังคับ มันเลยอ่ะ
ธนาคอม GS 60
ลากอย่าง ลากก็อย่างนี้ ลากกันนี้
ไม่ต้องบังคับปล่อยมันเรื่อยๆ
สบายนะสบายเนาะ สบายเนาะสบายเลย
ลองถือกันดูตามสบายไหม
ได้ได้ได้กัน
โอ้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 
อย่างนี้ไม่เลยนะ ไม่
ไอ้พวกนี้จบตีเราไฟฟ้าว่าเอาเปรียบมาลองมาดู
แล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
แล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริง
รู้ว่านรกมีจริง ยกมือยกมือ
เดี๋ยวพันตัวเว้ย ไปเลยอ่ะ ไอ้บงหยุดยัง
ด่วนครับด่วนด่วนด่วน
ปลายัง
เรือจะย้ายใหม่แล้วเร็ว
ไปให้ยันก่อน ไม่มันติด ให้ผมสักล้านก็ผมไม่ลงหรอก พี่บงพี่บง พี่บง เอาไม้ผมไหม เอาไม้ผมนี่
ไม่ได้เลยเนี่ย
ยังไม่รู้เด้อ
มีปลาป่ะ
ดูท่าดูท่าดูท่าสาวสาย อันนี้พาเข้าหิน อ๋อหลุดครับเรียบร้อย
ขาด
อ๋อขาด
ขาดแล้วเหรอ
ขาด
มาลุ้นตัวนี้ต่อ
เดี๋ยวตัวนี้อย่ามาใกล้ๆก่อนให้เห็นตัวก่อน ตอนนี้ถ่ายมันไม่งงแล้ว
อย่ามาใกล้ผมนะอย่ามาใกล้ผมนะ ผมเอาเปรียบ
นี่คนอื่นนี่เขาอัดกันตัวหนึ่งประมาณไม่เกิน5 นาที พี่บัตรนี่แกจะประมาณไม่ต่ำกว่าชั่วโมงอะตัวหนึ่งอะ
ใส่เสียงไง
ผมไม่เอาเปรียบปลาไงผมนั่งเฉย เดี๋ยวเขาด่าผมไม่ได้
รอกันเหนื่อยเลย
เดี๋ยวเขียนด่าผมไม่เอา เข็มขัดนี้ไม่ใช้เห็นเปล่า เข็มขัดนี้ไม่ใช้นั่งเฉยมาเนี่ย
ตั้งไว้ครับเหน็บไว้เท่ๆ
เท่ๆ
เหน็บไว้เท่ๆครับเหน็บไว้เท่ๆ
เสียงออกหมดเลยนี่นะเสียงมันอัดเข้าอยู่นี่นะ
นู้นนะ ใหญ่เกิน
เท่าไหร่แล้ว 140กว่าเลย
ปลาใหญ่
โอ้โหให้ไวเลยพี่
ลอยแล้ว
เขาจะไปแล้วนะ
ลอยแล้ว
โอ้ย
140 กว่า
หลังขึ้นเต็มเลยเนี่ย
140กว่าเนี่ย
เหลืออะไรเลย
ร้อยกว่า
ลอยป่าเลย
หมุนเข้าหมุนเข้าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ร้อยกว่า
ว่าวายอยู่ด้วยปลาลอยแล้วไม่ใช่
หมุนเลยพี่
เดี๋ยว
จะนูนมาไงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคงไม่มีอะไร
เหลืออะไรอ่ะ เดี๋ยวจะเชือกเหรอ เดี๋ยวเชือกไม่เป็นไรไปบาด
ไอ้นี่ก่อนไหม
ไม่เชือก
ดึงสายมาก่อนไหม สายพันกันแล้ว
เชือก
เดี๋ยวสี
ทำง่าย
กันเยอะๆเดี๋ยวจะขาดเอาของพี่บัตร
ไม่ทัน
ทอดพี่บัตรรอดมาเลย
ไปบอก เดี๋ยวเท่าไหร่นะ ไปเลยไม่เป็นไรหรอกถ้าว่าไม่มีตะกัวไม่ขาดหรอก
มันไม่รู้ไงมันไม่หนักก็รู้กันนะหนักหนักไม่มี
นะครับ ไปปงอัดไปได้เรื่อยๆ
ถ้ามีตะกัวมันหนัก
มันไม่มีตะกัวมันไม่
จะหนัก สีก็หนักบาทสายเบาก็
สายมันเบา แต่ถ้ามีตะกัวไม่ได้
สายเบา ทำไมครอบกี่รอบมัน
ลอยแล้ว ลอย ปล่อยไปเลย ไม่มีเสียง
พี่หมุนเลย
เบา ลอยแล้วปลา เบานี่ปล่อยให้มันลอยก่อน
โอ้โห
ปล่อยให้มันลอยปล่อยให้มันลอยเองไปเลยมันลอยแล้ว
โอเค ตัวนี้ประมาณ 6-7 โล ครับ 6-7 โล
ไม่ใหญ่พออัดมา ปุ๊บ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 
สวย โอ้
สองตัว
สองตัวครับดูโอครับดูโอโอ้โห
สองตัว
ไม่เห็นนี่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มีรอกพังไม่ว่ากันเลยนะเนี่ยฮะ โอ้โห
ขาดตาเลยนะ
แหม ลอยขึ้นยังกันลูกโป่งเลยครับบุ้มขึ้นมาเลยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน ดึงมาดึงมา
เป็นขาตาไงน้อง
ด้วยอ่ะ
ดูโฉมหน้าดูโฉมหน้าผู้พิชิตชัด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 โอ้โห
โช โชโช
สู้สู้
เดี๋ยวขาดแค่เบ็ด
สองตัวครับสองตัว
ขาดแค่เบ็ดเลยไม่หลุดเป็นตาไม่มีหลุด ขาดตาบนนะ ตะกัวก็ขาด
เล็กไหมครับใหญ่สุดใหญ่สุด
โอ้โห
ไอ้เชี่ยใหญ่สุด
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยอมรับเลย
ใหญ่สุด
อีกตัวหนึ่ง
ใหญ่
โอ้โอ้โห
มึงตามน้องมึงไปทำมา
ตัวนี้สัก20 โลถึงไหมเนี่ย
25 โล
ประมาณ25นะครับคาดคะเนโดยสายตา บอกแล้วว่ารอกพังไม่ว่ากัน
เฮ้ยว้า
ไม่ว่ากันนะเดี๋ยวเที่ยวหน้าอัดยาวไปเลยนะไม่ต้องพักเลยนะ
ไม่ได้สิ
โอ้โหตัวนี้สุดยอด
เย้มีกล้อง
ผ่าน
ใจเย็น
มันลาป่วยแล้ว
ใจเย็นจริงๆตัวขนาดนี้ยอมรับเลยว่าใจเย็น
ปัดเล่นเงียบเลยเว้ย
โอเค
โอ้
โอ้เดี๋ยว
น่าขี้ขาดที่หมายอย่างไรอยู่เรียก
ไม่เอาอะไรล่ะ เอ๊ะมันต้องเบ่งตาหลุดมาได้
น้ำมันลึกอ่ะ200 กว่าเมตรจะดูอ่ะถ้าเป็นพี่อ่ะ